เราชาวไทยเกิดเป็นไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยนะคะ ออกทำลูก ทำลูกทำหลาน เออ มาช่วยประเทศชาติดีกว่า <chuckles> คันปาก คันปากต่อช่องสอง ไม่ค่ะ ถ้าเราจะพูดการบ้านการเมืองไม่ได้นะคะ อืม เออ พี่รันมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ แขนพี่รันมัน ผิวพี่รันมัน มัน มันเริ่ม มันเหี่ยวลงเหรอ ไม่มั้ง ไม่เต่งตึง ไม่ใช่มั้ง <laughs> ว้ายตายแล้วนะคะ ลูกลำพึงยังอยู่นะคะ เออ พี่แม่คงหลับ อืม ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้อง บี เอ็น ค่ะ เดี๋ยวครบชั่วโมงพี่รันก็ลงนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่มาวางลิงก์ให้ ขอบคุณ สิบสาม ท่านยังอยู่นะคะ สามสิบสี่ เลิฟ วันนี้ก็ได้สติกเกอร์มาเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ช่องเล็กๆที่ไม่ ไม่กระโดดจ้าแม่รัน นอนฟังค่ะ อืม ไม่กระโดด <sighs> ช่องเรานี่ถ้ามีการซื้อสติกเกอร์เยอะๆนะ พี่รันว่า อ่า พินมันจะมาไว อ่า มันจะได้พินไว ขอบคุณมากนะคะ สิบสาม ท่าน สิบสี่ สามสิบสี่ เลิฟ เลิฟเลิฟ รักๆ นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะน้องเมย์ อ้าว พี่วัน พี่วันนา พี่นานายังอยู่หรือเปล่าน่ะ หือ พี่นานา อุ้ย อืม ไม่กระโดดจ้ะแม่รันนอนฟังอยู่ อืม ใช่ เดี๋ยวพี่รัน เดี๋ยวพี่รันก็ขออาบน้ำน่ะ อืม ถ้าอาบน้ำก็ ถ้าโนจะขึ้นต่อก็ขึ้น เก็บ เก็บ เก็บชั่วโมง อืม เก็บชั่วโมงเราแต่ อ่ะ ในหัวก็ขออาบน้ำ ขึ้นไลฟ์หนึ่งครั้งได้ไม่ถึงเหรียญ เออ ใช่ เหรียญหนึ่ง เหรียญหนึ่งมันสาม ขึ้นไลฟ์หนึ่งครั้งได้ไม่ถึงเหรียญ อืม ใช่ เพราะช่องเล็กๆไง เพราะช่องเราแบบนี้เราก็ต้องยอมรับ ยอดสุดก็ไม่เกินสี่ สี่ สี่ เอส อืม ไม่เป็นไร เพราะเราทำบุญก็เก็บสะสมไป อืม เก็บสะสมไปชั่วโมงหนึ่ง ใช่ไหม ก็เก็บสะสมไป ไม่ถึง ไม่ถึงเหรียญ อืม ก็เก็บ ก็ ก็บอกแล้วไง ยี่สิบ ยี่สิบกว่าบาท สามสิบบาท อืม เดี๋ยวเราลงคลิปอย่างเดียว มันต้องลงคลิปนะ ทุกอย่าง ถ้าลงคลิปเราจะได้ ก็อย่างป้าสุบอกว่า รายได้จะได้ตรงที่คลิปไง หัวใจหลักคือสติ๊กเกอร์ แล้วก็คลิป ใช่ อืม ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจหัวใจหลักคือสติ๊กเกอร์ ขอบคุณมากค่ะ หัวใจหลักคือสติ๊กเกอร์ ถ้าเราคนดูสัก เอ่อ หนึ่งหมื่น วันละ หนึ่งหมื่น ท่าน อย่างพี่รันตอนนี้ยอดคนดู ยอด ที่จริงยอดคนดูของ ของในหัวนี่ สี่พัน เกือบ สี่พัน ใช่ไหม อืม มันมาเฉลี่ยแล้วก็ ยี่สิบสามสิบ มันก็โอเคอะ แต่ถ้าเรามียอดคนดู สี่พัน แล้วคนดูของเรามา ห้าพัน สิ ห้าพัน แปดพัน สิ ใช่ไหม ห้าพัน แปดพัน เนี่ยสุดยอดเลยนะ เรามียอด sub สี่พัน แต่คนดูมาที โอ้โห คนดูทีหนึ่ง แปดพัน อย่างเงี้ย โอ้ นั่นหมายถึงคนนอกเข้ามาดูเรา คนที่ไม่ได้ติดตามเรา เพราะฉะนั้น เอ่อ หนึ่งพัน ท่านที่ปู่ดันก็คือไม่ได้เข้ามาดูเราเลย อ่า หนึ่งพัน ท่านที่ ที่ปู่ดันก็หมายถึงจะมาดูแค่เราแค่สาม ไม่ถึง ไม่ถึงสามท่าน ที่มาดูพี่รันนี่ก็หมายถึงพี่รันไปจับไม้จับมือแต่ละท่าน แต่ละท่าน แต่ละช่อง แต่ละช่อง เออ ไม่ต้อง ไม่ต้องคนดูถึงหมื่นหรอก เออ ก็เลยเราก็ได้แบบนี้นานๆไปทีนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลย โอเคนะคะ พี่รันขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ อืม ขึ้นนานก็ไม่ได้ เออ เอ้ย บ้านเราก็ตอนนี้ก็เที่ยง ก็เหนื่อยกัน ก็หลับ ก็นอนกัน ก็ขึ้นแค่นี้แหละค่ะ ไม่ต้องคนดูถึงหมื่นหรอก อืม ฝากเชอรี่นะคะ เอาเชอรี่ เชอรี่มาตอนไหน อืม เบาฝ้าย น้องลูกลำพึง ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลย ขอบคุณน้องบีเอ็นด้วยนะคะ เลิฟๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวเจอกันช่องสองนะคะ เก็บชั่วโมง ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ เลิฟๆรักๆนะคะเดี๋ยว เดี๋ยวนะคะ ขอแป๊บหนึ่งบันทึก